ด้วยสถานการณ์โควิดของเราตอนนี้นะคะทำให้เราออกไปทานอาหารต่างจังหวัดไม่ได้แต่ว่าโมเนี่ยคิดถึงเชียงใหม่มากแล้วโมก็คิดถึงอาหารร้านของเพื่อนมากๆเลยนะคะนั่นก็คือข้าวซอยนิมมานค่ะมีเพื่อนใจดีนะคะส่งข้าวซอยนิมมานมาให้ทานเยอะมากอันนี้คือเป็นส่วนหนึ่ง อ่ะเริ่มจาก ข้าวซอยเนื้อค่ะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะนี่มาเป็นเซตเลยนะคะก็จะแยกถุงมาด้วยผักด้วยแล้วก็ถั่วงอกแล้วก็เส้นไส้อั่วเฮ้ของโปรดเลยแหนมผัดไข่ข้าวซอยนิมมานที่ขาดไม่ได้เลยแคบหมูกับน้ำพริกหนุ่มค่ะแต่ว่าเมนูที่โมอยากทานของแม่พึ่งก็คือเมนูใหม่ล่าสุดของเขานะคะนั่นก็คือ The Homemade One Shiwa and Shawi Hokkaido Milk Donut นะคะซึ่งก็เป็นโดนัทที่นุ่มๆนิ่มๆทำจากฮอกไกโดมิลค์นะคะก็จะหอมนมหอมเนยนะคะแล้วก็จะมีวิธีรับประทานเนี่ยอยู่ข้างๆนี้ในกล่องก็จะมีโดนัท4ชิ้นนี่4ชิ้นนะคะแล้วก็จะมี dipping ของเขามาด้วยแล้วก็ มี icing เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะอันนี้โมแอบทานไปแล้วชิ้นหนึ่ง นี่มันก็จะนุ่มๆนิ่มๆหอมนมเรามาทานกันเลยดีกว่า จิ้มลงไป <laughs> นี่ไง อร่อยมากเลยอ่ะคุณแม่ มันละมุนมากเลยอ่ะอันเนี้ย คือมันไม่หวานจนเกินไปแล้วมันมีความรู้สึกว่า เหมือนเราทานขนมญี่ปุ่นอยู่อะค่ะ รสมากเลยอ่ะคุณแม่ รส สำหรับใครนะคะที่ อยู่ที่เชียงใหม่หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงก็คงจะคุ้นเคยกับร้านข้าวซอยนิมมานกันอยู่แล้วขอ confirm ว่า โดนัทคุณแม่อร่อยมากจริงๆอันนี้คือต้องกินต้องลองอันนี้ว่าต้องรีบนำเข้าตู้เย็นนะคะมันก็อุ่นออกมาทานสุดยอด confirm